Good Morning EVER Podcast เพราะทุกเช้าคือการเริ่มต้นที่สวยงามเสมอ
สวัสดีชาว Ever ทุกท่านนะครับ วันนี้รับฟังบทความดีๆไปกับผม แพท พัชรพงศ์สุนทรเจริญวงศ์ครับ เพื่อนๆเคยมีนิสัยบางอย่างที่คนรอบตัวบอกให้เราไปแก้ไข จนกระทั่งเรารำคาญไหมครับ หลายครั้งเราก็อยากจะบอกเขาว่า ไม่ต้องมายุ่งหรอก ปล่อยเราไว้ของเราแบบนี้แหละ เราเป็นแบบนี้มาตั้งนานแล้ว กระทั่งผมเองก็เคยเป็นคนหนึ่งนะครับ ที่มีบุคลิกภาพเป็นพิษ และมีตัวตนเดิมๆที่ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการแต่งกาย การพูดขวานผ่าซาก และนิสัยบางอย่างที่โค้ชของผมก็ได้เตือนผมหลายครั้ง แต่หลายครั้งผมก็จะบอกไปว่า ผมไม่พร้อมที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเอง ผมเลือกทำอาชีพอิสระ ผมชอบธุรกิจนี้ เพราะว่าไม่มีใครมาบังคับผม และสุดท้ายผมก็จะบอกกับโค้ชว่า ผมเป็นแบบนี้ของผมมาตั้งนานแล้ว แต่เพื่อนๆเชื่อไหมครับ สิ่งที่ผมพบก็คือ ผมพยายามสปอนเซอร์คนเยอะมาก ขายของเยอะมาก แต่ตำแหน่งของผมก็ยังอยู่ที่เดิม การที่ผมทำงานหนักๆ แต่ตำแหน่งไม่ค่อยไปไหน มันทำให้ผมรู้สึกเหนื่อย ท้อ และรู้สึกเสียเวลา จนวันหนึ่งผมได้ฟังนิทานเรื่องนึง ซึ่งเปลี่ยนแนวคิดผมไปตลอดกาล ลืมความเป็นตัวตนเดิมๆ และนิสัยเดิมๆของผม จนผมพร้อมที่จะก้าวเข้าสู่การเป็นไดมอนด์ได้ ลองมารับฟังนิทานเรื่องนี้กันนะครับ กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีตำนานหินวิเศษอยู่ชนิดหนึ่ง ผู้ใดโชคดีที่ได้เจอหินก้อนนี้ เมื่อเขาหยิบขึ้นมาถือไว้ในมือ ก้อนหินจะเปล่งแสงสว่างงามตา และเมื่อนั้นไม่ว่าคุณขอพรอะไร คุณก็จะได้สมปรารถนา1ข้อ ฟังดูเป็นหินที่ดีมากๆเลยใช่ไหมครับ แต่หินวิเศษก้อนนี้แฝงอยู่ที่ชายหาดที่หนึ่ง ที่มีก้อนหินที่หน้าตาคล้ายๆกัน เป็นแสนเป็นหมื่นก้อน จนทำให้คนที่เคยคาดหวังความสำเร็จทางลัด ต่างพากันล้มเลิกความตั้งใจ แล้วกลับไปใช้ชีวิตแบบเดิมๆ ชายหนุ่มผู้หนึ่งมีความมุ่งมั่นที่จะตามหาหินวิเศษก้อนนี้ เขาต้องการทำให้พ่อแม่ของเขาภาคภูมิใจและสุขสบาย อยากให้ภรรยาและลูกของเขามีความสุข และตัวเขาเองก็มีความฝันที่จะพิสูจน์ตัวเองและกลายเป็นคนที่ยิ่งใหญ่ เขาจึงตัดสินใจออกเดินทางตามหาหินก้อนนั้น หลังจากตามลายแทงสมบัติมาจนถึงชายหาดในตำนาน เขาต้องพบว่าทั้งชายหาดเต็มไปด้วยก้อนหินที่หน้าตาเหมือนกันตามตำนานว่าไว้จริงๆ เขาตัดสินใจเก็บหินขึ้นมาถือทีละก้อน ถ้าก้อนไหนที่ถือในมือแล้วไม่เปล่งแสง เขาก็จะขว้างมันลงทะเลทิ้งไป เขาใช้ความพยายามอยู่นาน จากวันเป็นเดือน จากเดือนเป็นปี จากปีเป็นเวลาหลายปี ก่อนแล้วก่อนเล่าก็ยังไม่ใช่สิ่งที่เขาค้นหาอยู่ดี และในที่สุดครับ ความพยายามของเขาก็ประสบความสำเร็จขึ้นมาจนได้ เขาได้พบกับหินวิเศษจริงๆ หินก้อนนั้นเมื่อเขาถือขึ้นมาในมือ ก็ส่องแสงสว่างเรืองรอง แต่ไม่ทันที่เขาจะได้คิดเรื่องขอพรอะไร เขาก็เผลอสะบัดมือเขวี้ยงมันลงทะเลทิ้งไป เหมือนกับก้อนหินเป็นพันก้อนที่ผ่านมา เขาตกใจมาก และถึงกับถอนหายใจออกมาว่า ต้องเริ่มต้นใหม่อีกแล้วเหรอเนี่ย ต้องใช้เวลาอีกกี่สิบปีกว่าจะหาเจออีกครั้ง ในขณะที่ชายคนนี้ทิ้งทุกอย่างมาเพื่อเป้าหมาย สุดท้ายเมื่อเขาได้เจอกับสิ่งที่จะทำให้เขาประสบความสำเร็จ เขากลับเสียเวลานับร้อยนับพันชั่วโมง โยนมันทิ้งลงทะเลไปให้กับคำว่า ความเคยชิน หลายครั้งผมพบว่ามีคนไฟแรงมากมาย ทั้งชายและหญิง เอาเงินเก็บ เอาเวลาครอบครัว เอาสุขภาพ เอาวัย เอาความฝันมาเดิมพันเพื่อความสำเร็จ แต่เมื่อถึงเวลาที่เขาเจอโอกาสที่เขาต้องการ เพียงแค่เขาเปลี่ยนตัวตนนิดๆ เขาก็สามารถประสบความสำเร็จได้ แต่หลายๆคนกลับยึดติดกับตัวตนเดิมๆ ไม่สามารถฝืนตัวเองเรียนรู้สิ่งใหม่ๆเพิ่ม ไม่สามารถปรับปรุงนิสัยบางอย่างได้ ทำให้เวลาที่เขาทุ่มเทและความลำบากพยายามที่ผ่านมากลับต้องสูญเปล่า แค่เพราะเขาไม่ยอมที่จะทิ้งตัวตนเดิมๆหรือพัฒนาเพิ่มขึ้น ยึดติดกับคำที่ว่าฉันก็เป็นของฉันอย่างนี้มาตั้งนานแล้ว วันนี้เพื่อนๆอยู่ในธุรกิจ Legacy เพื่อนๆคิดยังไงบ้างครับ กับรายได้มากกว่า 1 ล้านบาททุกๆเดือน Legacy ก็เหมือนกับหินวิเศษก้อนนั้นครับ หากคุณตัดสินใจแล้วว่ามันใช่ เพียงแค่คุณลงทุนเพื่อมัน ลงทุนเวลา ลงทุนแรง ขยันเพื่อมัน วันหนึ่งด้วยรายได้มากกว่า 7 หลักต่อเดือน คุณจะสามารถขอพร เป็นบ้านหลังใหม่ เป็นรถในฝัน เป็นเวลาที่อยู่กับครอบครัว และวิถีชีวิตดีๆ ที่คุณใฝ่ฝันถึงได้ แต่ถ้าเกิดคุณพบกับ Legacy มานานมากๆแล้ว แล้วคุณก็ตั้งใจทำมันอย่างเต็มที่ แต่คุณกลับพบว่าคุณยังไม่ได้สำเร็จเพิ่มขึ้น ผมมีคำถามที่ใช้ประเมินตัวของผมเองเป็นประจำนะครับ คำถามแรกก็คือ ปัจจุบันเรามีความเคยชินหรือนิสัยใดบ้างที่เป็นอุปสรรคต่อการทำธุรกิจ Legacy และขัดกับเป้าหมายปีนี้ของเรา 2 ครับ ใน 30 วันข้างหน้า เราต้องฟังสื่อการเรียนรู้ลิงก์ไหนที่เหมาะกับการแก้ปัญหานี้ของเรา ลองโทรปรึกษาโค้ชของเรานะครับ 3 ใน 3 เดือนข้างหน้า อะไรคือทักษะใหม่ๆที่เราควรจะเป็นในธุรกิจนี้ เพื่อแก้ปัญหาเดิมๆที่เราเคยเจอ และข้อสุดท้ายข้อที่ 4 ครับ ใน 1 ปีนี้ เราคนใหม่ที่จะประสบความสำเร็จเป็นตำแหน่ง Director จะต้องมีคุณสมบัติใดบ้าง เชื่อผมครับ เราจะไม่ได้ทุกสิ่งที่เราอยากได้ แต่แน่นอนว่าในชีวิตเราจะได้ทุกอย่างที่เราคู่ควรจะได้ อย่าให้ตัวตนเดิมๆมาเป็นอุปสรรคในการเปลี่ยนคุณเป็นคนใหม่สำหรับในวันนี้ ขอให้คุณโชคดีเป็นคนใหม่ เตรียมพร้อมรับตำแหน่งใหม่และวิถีชีวิตใหม่ๆครับ
Good Morning EVER Podcast เพราะทุกเช้าคือการเริ่มต้นที่สวยงามเสมอ